ช็อกตาแตกค่าจัดงานแต่งปูไปรยายิ่งใหญ่สมฐานะภรรยานักธุรกิจ ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับปูไปรยาหลังเข้าพิธีงานแต่งกับนักธุรกิจมิสเตอร์ควากธุรกิจย่านเบลแอร์เบเวอรี่ฮิลล์สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยบรรยากาศภายในงานงดงามราวกับเทพนิยาย มีแขกเพียงคนสนิทและครอบครัวเท่านั้น ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลชุดเจ้าสาวปูไปรยาในช่วงพิธีการออกแบบโดยวาเลนติโนคูทู ชุดช่วง after party สั่งตัดจากแบรนด์วิเวียนเวสต์วูดราคากว่า 3.5 ล้านบาท ค่าดอกไม้ตกแต่งในงานเป็นดอกกุหลาบสีขาวราคารวมกว่า 12 ล้านบาท รวมถึงค่าตกแต่ง interior ห้อง ballroom งาน after party อยู่ที่ 45 ล้านบาท และความอลังการยังไม่จบแค่นั้น พอสร้อยคอเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้เจ้าสาว มีราคาสูงถึง 200 ล้านเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวคนสวยด้วยนะคะ ที่ในที่สุดก็ได้เจอความรักที่แท้จริงแล้วคุณค่าที่เธอคู่ควรจริงๆ